โอเคนะครับวันนี้เรา ก็มาทำลอยกระทงกันนะครับ เพราะว่าเราอยู่บนดอยนะครับ ไม่มี ลอยกระทงเหมือนข้างล่างนะครับเราต้อง มาทำลอยกระทงเองนะครับ ง่ายๆครับลอยกระทงสำหรับพวกผมก็คือ ใช้มะละกอทำนะครับ เดี๋ยวเรา นี่ฮะดูฮะนี่ฮะมะละกอลูกเล็กๆนะครับมาทำลอยกระทง สไตล์แบบ นี่ครับเรา หาอะไรมาอุดรูก็เอามะละกอนะครับ มาอุดไม่ให้มันเป็นรูนะครับ งบเราค่อนข้างจะประหยัดหน่อยนะครับอยู่บนดอย นะครับอุดแบบอุดแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะครับจะทำทั้งหมดห้าอันนะครับเมื่อกี้ทำลองทำไปอันหนึ่งนะครับนะต้นมะละกอเรานะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายใส่ต้นมะละกอนะครับเนี่ยต้นมะละกอของเรานะครับ อ่านี่นะครับตอนนี้ก็อุปกรณ์เราก็พร้อมนะครับ มีเหล็ก ตะปูนะครับสี่อันนะครับ ใบกล้วยเราก็คือ นี่นะฮะ นี่นะครับ ใบ มะนาวนะครับ เอามาสัก ห้าหกใบครับลองดูหกใบก่อนนะครับมันจะพอหรือเปล่า งบประหยัดนะครับ ถ้าอยู่ดอยสูงๆถ้าไม่มีงบก็ แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะไปลอยกันนะครับ ลอยในทะเลนะครับ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกใบหนึ่งนะครับ โอเค ก็มาเรียงกันนะครับ ให้สวยงาม โอเค ก็อันนี้ครับวางนี่เลยนะครับ วาง ตะปู แทงเลยนะครับ ตะปูจะจะยาวไปหน่อยนะครับก็ไม่ว่ากัน ก็ไม่ถึงกับ ขี้เหร่ครับ เดี๋ยวเราจะใส่อีก ทำอันต่อไปนะครับเฮ้ยนี้เราก็มาถึงอันสุดท้ายของเราแล้วนะครับแล้วก็ วางตรงนี้นะครับแล้วก็ ปักเลยครับ โอเคนะครับ นี่ก็ขาดแค่ธูปเทียมนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะไป ลอยแล้ว ลอยกระทงกันในทะเลหมอกครับ ไปกันครับ ไปแล้วครับตอนนี้ก็ได้เวลา ลอยกระทงของพวกเรานะครับ <laughs> เราจะไปลอยกระทงในทะเลกันนะครับ โอ้โหเปรี้ยว อ๋อเริ่มละเริ่มละ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
ไปแล้วก็
เราอยู่กับเมียลุงน้ำ
น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
หมดซอส
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง
ปีนี้อย่าได้โศกขอให้ทุกคนมีความสุขดูแลลูกๆพร้อมกับทหารในฐานนะครับ
กันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
ลอยกระทง
รำวง